I don't really want no friends now. Is it cool that I
ตอนนี้เราจะเข้าสู่สนามบินเบตงกันแล้ว
ค่ะ
นะคะตอนนี้ก่อนที่เราจะเข้าไปเราก็จะแลกบัตรก่อนนะคะ
แลกบัตรก่อนนะครับ
แลกบัตรก่อน คุณมีบัตร
มีสแกน
ไหมมีบัตรไหมครับ
มีครับ
ถ้าไม่บัตรไม่มีสิทธิ์นะครับถูกไหม
ครับผม
<laughs>
ผมใช้สิทธิ์คนอื่นครับ
ก็ใช้สิทธิ์คนอื่นนะครับ เอ๊แบบนี้ถูกต้องไหมเนี่ย
061 2
ค่ะเนี่ยค่ะ เจ้าหน้าที่ก็จะตรวจนะคะ
061 218
หลักฐานกัน ให้เบอร์โทรศัพท์
9905
ได้หวยอีกแล้ว
<laughs> แล้วเราก็จะพาเพื่อนๆเข้าชมสนามบินกันนะวันนี้นะเป็นอากาศที่สบายปลอดโปร่ง
1052 4 คนครับท่าน
แดดยังไม่ร้อนมาก
ค่าแรงติดต่ออะไรอีกไหมคะ
9:56 นาทีในการที่เราจะ
ไม่ไปก่อนเหรอ
พาเพื่อนๆมาเที่ยวชมสนามบินเบตงกัน ดูบรรยากาศโดยรอบนะคะ วิวทิวทัศน์ขวามือนะคะจะเป็นเนินเขาเล็กๆนะคะมีเนินหญ้าเขียวชอุ่มแล้วก็จะมี
มีตั้งไกลอยู่เข้าไป
เขาเรียกว่าอะไรนะ
นี่เข้าไป เดินไป
เห็นแล้วแต่ว่าต้องไปอ้อมไปเอ๊ะก็จะเข้าได้มันต้องอ้อมมาเลยอ่ะดูเลยอยู่
ป้อมของทหารนะคะเป็นการดูแลความปลอดภัยเนี่ยค่ะ
ฮะ
มันต้องไปอ้อมกลับมาอย่างเงี้ยถึงจะเข้าเส้นในได้ไง
เราจะตรงไปด้วยกันนะคะ
โอ้เราก็เข้าที่นี่เองไอ้
ผู้โดยสารอ่ะ
ผู้โดยสารเองผู้โดยสาร
ก็ยังมีกำแพงรั้วนะคะด้านขวามือ
ขาออก อาการผู้โดยสารนะ แต่จะอ้อมก็อ้อมไปทางนู้นเลย
ตรงเข้าไปตรงเข้าไป
ไม่มันต้องไปตามถนนไงมันเข้าไปไม่ได้
นี่เราเพิ่งจะมากันครั้งแรกนะคะตรงนั้นยังห้ามเข้าอยู่ เราไม่รู้ทางไหนแต่เราก็จะ
เข้า สายการบินนะที่คุณตีว่าเลยหอการบิน
ทางนี้ทางล่างนั่น
ตรงไปข้างล่าง
เนี่ยเดี๋ยวเห็นเมื่อวาน
เราจะไปเที่ยวชมสนามบิน เบตงกันวันนี้
พอถึงเวลาเปิดไม้ไผ่ก็ปลูกหมดแล้วมั้ง
อำนวยการความสะดวกโดยผู้
พูดแล้ว
ค่ะ
อำนวยการสนามบินโดยตรงเจ้าของสนามบินค่ะไม่ใช่เจ้าของเครื่องบินนะคะเจ้าของสนามบินวันนี้มาตรวจงานใช่ไหมครับมาตรวจงานใช่ไหมครับว่า
เจ้าของเครื่องบินเจ้า
ครับผม
ทำไปถึงไหนแล้วทำไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วทำไมช้าจัง <laughs> เรามา
90% นะครับ
มา
ดูกันเรามาตรวจความเรียบร้อยกันจ้า
ตรงข้ามเนี่ยเป็นสุสานเมื่อวานที่เราไปสุสานเมื่อวานเห็นไหม
อ๋ อ
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
จะแพนกล้องให้เพื่อนๆดูข้างบนนะคะเขาฝั่งซ้ายมือเนี่ยจะเป็นสุสานที่รักจังไป
แต่เข้าไม่ได้ต้องไปอ้อมเชื่อ
เชงเม้งมาไปไหว้บรรพบุรุษมาเรียบร้อยแล้ว
ไหนอ้อมล่ะ
ตรงนี้จะเขียนว่า
ครับ
ขอเข้าข้างหน้าที่จอดเดี๋ยวข้างหน้า
อะไรเนี่ย อ๋อปอเทืองสนามบินเบตงตรงนี้ที่เป็นสนามปอเทืองอ่ะที่ว่า แต่ว่าตอนนี้คือต้น
เนี่ยสุสานที่เมื่อวาน
กำลังหวาน
เขากำลังหว่านใหม่นะคะเพื่อ
หวานไปแล้วหวานไปแล้ว
หว่านไปแล้วเมื่อวันที่13 ตุลาเราจะได้ชมดอกปอเทืองธันวาคมใช่ไหมสวยงามแน่นอน
เนี่ย
ตอนนี้ปลูกปอเทืองเลย
ถ้าใครมาใช่ถ้าใครมาเดือนธันวาจะได้เห็นดอกปอเทืองเหลืองอลาม
วันที่ 5
วันที่5 ธันวา
5 ธันวานี้ได้เห็นแน่นอนเลยแต่วันนี้ เราไม่ได้
จอดไหนก็ได้จอด
เห็นปอเทืองนะคะแต่เรา
ข้างหน้านั่นแหละ
นี่
ก็จะ
ไกล
เลยไม่ต้องเดินไกล
มาชม สนามบินกัน
เรื่องเดินไกล ดูตามสอนไง
วันนี้จะเป็นอาคาร
นี่เลี้ยวได้ไปเลย
ท่าอากาศยานนา
ไปสุดเลยไปสุดเลย
ท่าอากาศยานนานาชาติเบตงเห็นป้ายไหม
ไปสุดเลย นู่นเลย
เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะวิวทิวทัศน์สวย
นี่มีตรงนี้มีไหมตรงนี้มีก็เข้าตรงนี้ก่อน
นี่ก็เข้านี้ก็ได้
เนี่ยค่ะเป็นอาคาร เราก็จะมาจอดรถตรงนี้แล้วเราก็จะเดินเที่ยวชมสนามบินกัน
เข้าได้แค่นี้แหละ
เนี่ยค่ะป้าย
ออกรถไหนเลือกเอา
ถึงสนามบินนานาชาติเบตงแล้วเนี่ยค่ะจะเป็นอาคารผู้โดยสารเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้าชมกันติดตามกันมานะ เนี่ยค่ะจะพาเพื่อนๆเข้าชม เข้าไปในอาคารผู้โดยสารเดี๋ยวเราจะไปดูว่าตรงไหนทำไปถึงไหนอย่างไรแล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้เปิดจะเปิดเป็นทางการวันเดือนธันวาแต่ไม่รู้กำหนดวันที่ยังไม่รู้กำหนดวันที่เนาะแต่เป็นเดือนธันวาคมนี้ได้เปิดแน่นอนเพราะว่าทางสนามบินเนี่ยเขาจะปลูกดอกปอเทืองนะคะเตรียมพร้อมที่จะให้บานเต็มที่เหลืองอร่ามในเดือนธันวาวันที่5ธันวานี่ได้เห็นแน่นอนเลยนะคะรับรองสวยงามแล้วก็มาสามารถมาถ่ายรูปได้เลยเดี๋ยวชมวิวความสวยความงามของสนามบินเบตงกันนะคะ เนี่ยค่ะอาคารนะคะ ข้างนอกเนี่ยค่ะ เขาจะทำเสาเป็นเสาจากไม้ไผ่ สวยงามมากๆเลยเป็นไม้ไผ่เดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆกันนะว่า ไม้ไผ่ นะคะเป็นยังไงนะคะสวยงามมากๆเลยดูแล้วจะเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะคะเพราะว่าไม้ไผ่เนี่ย ทำอย่างดีเลยเป็น
ทิวทัศน์สวยมากเลยค่ะ
เนี่ยค่ะทิวทัศน์สวยมากๆเลย ตอนนี้นะคะเราอยู่ด้านหน้าของอาคารผู้โดยสารท่าอากาศยานสนามบินนานาชาติเบตงตอนนี้มีผู้
ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่เบตงค่ะ
ค่ะเนี่ยค่ะเป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้อำนวยการสนามบินนะคะคนนี้เลยนะคะจะพาเพื่อนๆพาเที่ยวชมกันนะคะตอนนี้เป็นด่านแรกที่เราจะเข้าไปใน พื้นที่ในสนามบินนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูพาเพื่อนๆเข้าไปชมกันว่าภายในอาคารผู้โดยสารเป็นยังไงนะคะแต่ที่เรามองเห็นด้านหน้าเนี่ยเราเห็นแล้วว่าเป็นเสาทำจากไม้ไผ่
ค่ะ
สวยงามมากๆเลยเห็นไหมคะดู
ขอเชิญด้านในค่ะ
ใช่เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆเข้าไปชมด้านในกันนะคะค่ะตามมาค่ะ
รอบเดียวจบแล้ว
อ้าวมาตอนนี้ ไกด์นะคะ ไกด์ท้องถิ่นอันนี้ให้เป็นไกด์นะคะเป็น
อันนี้ก็เจ้าของที่เลย
เจ้าของที่ใช่ไหมคะพาเข้าไปชมนะคะเข้าไปชมที่ไหนคะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะท่า
หน้าสนามบินครับ
นครับ หน้าสนามบินสนามบินอะไรครับ
ท่าอากาศยานอากาศนานาชาติเบตง
อ๋อไม่ต้องท่องก็ได้ค่ะ <laughs>
เอาเข้าไปถ่ายแล้ว
อย่าท่องสิคะอย่าท่องสิคะเนี่ยค่ะ
เข้าไปถ่ายแล้ว
พา
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้อยู่รอบๆนี้แค่นี้
เข้าไม่ได้
เพื่อนๆเข้าไปชมนะครับ
ไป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 
อันนี้น้องชายอาเฮียนะคะเดี๋ยวเราจะ
เรารีบไปถ่ายเราร้อน
ทางด้านนี้จะเป็นด้านในนะคะด้านในที่ยังไม่ได้เข้าไปในประตูอาคารนะคะเพราะว่ายังไม่ได้เปิดเป็นทางการตรงนี้จะมีป้าย เขียนนะคะเป็นสนามบินนานาชาติเบตงมีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันเยอะแยะเลยนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์นักท่องเที่ยวกำลังทยอยมากันนะคะ สวยไหมเอ่ย นี่ยังอยู่แค่อาคารภายนอกนะคะ ยังไม่ได้เข้าไปสู่ตัวอาคารภายในเลย นะคะ ด้านในยังปิดอยู่นะคะ ตรงนี้จะมีป้ายผู้โดยสารขาออกตรงนี้นะคะ ป้ายผู้โดยสารขาออก ฝั่งนู้นจะเป็นป้ายผู้โดยสารขาเข้า แต่เรายังไม่ได้เดินไปเนาะ กำลังมีนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่นักท่องเที่ยว ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับจากสนามบินกันแล้วนะ หลังจากที่เรามาตรวจตราความเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ การก่อสร้างนะคะ ก็จะแล้วเสร็จสมบูรณ์แล้วแต่จะเปิดเป็นทางการเดือนธันวาคม แต่ในอาคารด้านในยังไม่ได้เปิดให้ชมนะคะ ตอนนี้นักท่องเที่ยวกำลังหลั่งไหลเดินทางเข้ามาชมกันเยอะแยะเลยมาเป็นรถตู้เลยนะคะ เห็นไหมคะ เยอะแยะมากมายเลย นะคะ รถตู้มากันเยอะแยะมากมายเลยนักท่องเที่ยวมา ตอนนี้รักจังกำลังจะ ออกจากสนามบินแล้วนะคะ สนามบินท่าอากาศยานนานาชาติเบตง นะคะ พอสายหน่อยนักท่องเที่ยวก็จะเยอะแยะเลยนะคะ มากันเป็นรถตู้ น่าจะเป็นกรุ๊ปทัวร์นะคะ นะคะ เยอะแยะเลย ลานจอดรถฝั่งนู้นก็จะเต็มแล้วนะคะ สนามบินท่าอากาศยานนานาชาติเบตง
Better when I'm with you.